มาเจอกันกับ podcast คุยเรื่องตังค์หลังเลิกงาน จากช่องพลิกชีวิตด้วยการเทรดครับ วันนี้เราเลยจะมาดูกันให้ชัดๆ ไปเลยครับว่า การลงทุนในสินทรัพย์ยอดฮิตเนี่ยอย่างหุ้น กองทุนรวม คริปโต อสังหาริมทรัพย์ มันต่างกันยังไง
เป็นคำถามที่คนเริ่มลงทุนสงสัยกันเยอะเลย
โดยเฉพาะมือใหม่ๆ มองแว็บแรกอาจจะเอ๊ะ มีหลายอย่างจัง ดูซับซ้อนนิดๆนะครับ แบบจะเลือกอะไรดีปวดหัวเหมือนกันนะเนี่ย
นิดนึงค่ะ แต่จริงๆ ค่อยๆทำความเข้าใจไปทีละอย่างก็ได้ค่ะ
ครับ งั้นเดี๋ยววันนี้เรามาค่อยๆ แกะดูรายละเอียดสำคัญสำคัญกันดีกว่า ทั้งลักษณะของมัน ความเสี่ยงผลตอบแทน สภาพคล่อง หรือว่าต้องใช้เงินเริ่มเท่าไหร่ ความรู้ต้องแน่นแค่ไหน
ได้เลยค่ะ
โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เอาที่หุ้นก่อนเลยครับ การซื้อหุ้นนี่เขาบอกว่า เหมือนเราเป็นเจ้าของบริษัทนิดๆเลย
ใช่ค่ะ ถูกต้องเลย
แล้วโอกาสทำกำไรหรือผลตอบแทนมันมาจากทางไหนได้บ้างครับ
ค่ะ หลักๆ เลยนะคะ ก็มาจาก 2 ทางค่ะ คือส่วนต่างราคาหรือที่เรียกว่า capital gain นะคะ
อ๋อ คือซื้อถูกขายแพง
ใช่ค่ะ ซื้อมาแล้วราคาขึ้น ขอขายก็ได้กำไรตรงนั้นไป กับอีกทางคือเงินปันผลหรือ dividend ค่ะ
ปันผลนี่คือถ้าบริษัทกำไรเขาก็แบ่งให้เรา
ประมาณนั้นค่ะ ถ้าบริษัทมีกำไรแล้วเขามีนโยบายว่าจะแบ่งกำไรส่วนหนึ่งคืนให้ผู้ถือหุ้น เราก็ได้เงินปันผลเป็นรอบๆไปค่ะ
เข้าใจครับ แล้วถ้าเป็นกองทุนรวมล่ะครับ อันนี้ต่างจากหุ้นยังไง
กองทุนรวมนี่คือเราไม่ได้เป็นเจ้าของบริษัทโดยตรงเหมือนซื้อหุ้นเองนะคะ
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ แต่เราจะซื้อสิ่งที่เรียกว่าหน่วยลงทุนแทนค่ะ ซึ่งเงินที่เราซื้อหน่วยลงทุนไปเนี่ย ผู้จัดการกองทุนมืออาชีพเขาจะรวบรวมไปลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆ ต่อให้อีกที อาจจะเป็นหุ้นหลาย ๆ ตัว ตราสารหนี้หรือสินทรัพย์อื่น ๆ ตามนโยบายของกองนั้นๆ ค่ะ
อ๋อ เหมือนมีคนช่วยดูแลจัดการให้
ใช่ค่ะ ผลตอบแทนก็มาจากมูลค่าหน่วยลงทุนที่มันเพิ่มขึ้นตามสินทรัพย์ที่กองทุนไปลงทุน หรือบางกองก็มีจ่ายปันผลเหมือนกันค่ะ ข้อดีคือมันช่วยกระจายความเสี่ยงได้ดีกว่าเราไปเลือกหุ้นเองตัวเดียวอะไรแบบนี้นะคะ
อืม ก็น่าสนใจนะครับ แล้วฝั่งดิจิตอลเลย อย่างคริปโตเลยครับ ที่มันดูจับต้องไม่ได้ มันทำเงินกันยังไง
คริปโตนี่ส่วนใหญ่เลยนะคะ ก็คล้ายๆหุ้นค่ะ คือเก็งกำไรจากราคาที่มันขึ้นขึ้นลงลงนี่แหละค่ะ ซื้อตอนถูกหวังขายตอนแพง
เน้น Capital Gain เหมือนกัน
ใช่ค่ะ แต่ในโลกคริปโตมันก็มีวิธีอื่นด้วย อย่างเช่น การเอาเหรียญไป stake หรือทำ yield farming
Stake Yield Farming คืออะไรครับนั่น
ถ้าอธิบายง่ายๆ ก็คล้ายๆ เอาเหรียญที่เรามีไปฝากหรือไปช่วยในระบบของเขานะคะ แล้วเราก็ได้ผลตอบแทนเป็นเหรียญเพิ่มเข้ามาค่ะ แต่รายละเอียดก็จะซับซ้อนต่างกันไป
แล้วสุดท้ายอสังหาริมทรัพย์ที่จับต้องได้เลย อย่างบ้าน คอนโด
อันนี้คลาสสิกหน่อยค่ะ ก็ทำกำไรจากส่วนต่างราคาตอนขายเหมือนกัน ซื้อมาแล้วเราราคาขึ้น หรืออีกทางก็คือปล่อยเช่า เก็บค่าเช่าหรือ rental yield ไปเรื่อยๆ ค่ะ
โอเคครับ ชัดเจนเรื่องผลตอบแทน ทีนี้มาดูด้านที่น่ากลัวบ้าง ความเสี่ยงกับเรื่องสภาพคล่องหรือการเปลี่ยนเป็นเงินสด ตัวไหนโหดสุด ตัวไหนช้าสุดครับ
คำถามดีค่ะ ถ้าพูดถึงความเสี่ยงแบบสุดๆ เลยนะคะ ต้องยกให้คริปโตเลยค่ะ อันนี้คือเสี่ยงสูงมากถึงสูงที่สุดจริงๆ
โอ้โห ขนาดนั้นเลย
ใช่ค่ะ ราคาผันผวนเร็วมาก วันเดียวขึ้นลงแรงๆ ได้เยอะเลย คาดเดายากมากๆ ค่ะ เพราะมันเป็นเทคโนโลยีใหม่ด้วย แล้วก็มีเรื่องกระแสเรื่องความเชื่อมั่นเข้ามาเกี่ยวเยอะ
ครับ แล้วรองลงมาล่ะครับ
รองลงมาก็เป็นหุ้นค่ะ ก็ยังถือว่าเสี่ยงสูงถึงสูงมากเหมือนกันนะคะ ขึ้นกับตัวหุ้นด้วยภาวะตลาดตอนนั้นด้วย
แล้วอสังหาล่ะครับ ดูน่าจะปลอดภัยสุดไหม
อืมไม่เชิงค่ะ อสังหาริมทรัพย์ก็ยังถือว่าเสี่ยงค่อนข้างสูงนะคะ มันขึ้นกับทำเล สภาพเศรษฐกิจ นโยบายรัฐอะไรพวกนี้เยอะเลยค่ะ ส่วนกองทุนรวม อันนี้ความเสี่ยงจะหลากหลายมาก
อ๋อ แล้วแต่ว่ากองทุนไปลงอะไร
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ กองที่ลงหุ้นเยอะๆ ก็เสี่ยงสูง กองที่ลงตราสารหนี้ก็จะเสี่ยงต่ำกว่า แต่โดยทั่วไปข้อดีของกองทุนคือมันมีการกระจายความเสี่ยงที่ดีกว่า เราเลือกหุ้นเองตัว 2 ตัวค่ะ
เข้าใจครับ แล้วเรื่องสภาพคล่องล่ะครับ การเปลี่ยนเป็นเงินสด
เรื่องสภาพคล่องนี่ อสังหาริมทรัพย์ต่ำสุดที่สุดแบบชัดเจนเลยค่ะ
จริงด้วยสิ กว่าจะขายได้
ใช่ค่ะ ซื้อขายทีใช้เวลานาน ขั้นตอนเอกสารเยอะแยะ ต้องหาคนซื้อที่ถูกใจราคาเราอีก บางทีรอนานจนแบบ เหงื่องแห้งเลยก็ได้ค่ะ
<laughs> เห็นภาพเลยครับ
<laughs> ค่ะ ส่วนที่สภาพคล่องสูงปรี๊ดเลย ก็คือหุ้นกับคริปโตสกุลหลักๆ พวกนี้ซื้อขายง่ายเร็วมากในตลาด กดผ่านแอปแป๊บเดียวได้เลย
แป๊บเดียวจริง
ใช่ค่ะ ส่วนกองทุนรวมก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะคะ แต่ปกติเวลาเราขายคืนหน่วยลงทุน อาจจะต้องรอเงินเข้าบัญชีประมาณ 1-3 วันทำการค่ะ ไม่ได้ปุ๊บปั๊บเท่าหุ้นหรือคริปโต
พอเข้าใจความต่างเรื่องสภาพคล่องแล้ว มันน่าจะโยงไปถึงเรื่องเงินเริ่มต้นด้วยไหมครับ อสังหาสภาพคล่องต่ำน่าจะต้องใช้เงินเยอะสุด
ถูกต้องเลยค่ะ ตรงไปตรงมาเลย อสังหาริมทรัพย์นี่ต้องใช้เงินก้อนใหญ่ที่สุดค่ะ ไม่ว่าจะซื้อสดหรือกู้ ก็ต้องมีเงินดาวน์ก้อนแรกที่ค่อนข้างเยอะ
แล้วตัวอื่นล่ะครับ
หุ้นก็แล้วแต่ราคาหุ้นตัวนั้นๆค่ะ บางตัวแพง บางตัวก็ไม่แพงมาก เริ่มด้วยเงินหลักพันหลักหมื่นก็ได้ แต่ถ้าจะให้เห็นผลก็อาจจะต้องใช้เงินหน่อย ส่วนกองทุนรวมกับคริปโต อันนี้ใช้เงินเริ่มต้นน้อยมากๆค่ะ
น้อยขนาดไหนครับ
แบบหลักร้อยบาทหรือหลักพันต้นๆ ก็เริ่มซื้อได้แล้วค่ะ เดี๋ยวนี้ง่ายมาก
โอ้โห ต่างกันเยอะเลยนะครับ แล้วเรื่องความรู้ที่ต้องใช้ล่ะครับ ตัวไหนต้องศึกษาเยอะเป็นพิเศษ
ถ้าเป็นหุ้นกับคริปโต อันนี้ต้องยอมรับว่าต้องใช้เวลาศึกษา ทำความเข้าใจ แล้วก็ติดตามข้อมูลข่าวสารค่อนข้างเยอะเลยค่ะ เพราะเราต้องวิเคราะห์เอง ตัดสินใจเองเป็นหลักเลย
คือต้องทำการบ้านหนักหน่อย
ใช่ค่ะ ส่วนอสังหาริมทรัพย์ก็ต้องมีความรู้หลายด้านนะคะ ทั้งเรื่องตลาด ทำเล กฎหมาย ภาษี การหาผู้เช่า การซ่อมแซม คือมันมีรายละเอียดเยอะเหมือนกัน
แล้วกองทุนรวมล่ะครับ เหมือนง่ายสุดไหม เพราะมีคนจัดการให้
ในแง่การวิเคราะห์รายตัว อาจจะใช้ความรู้น้อยกว่า เพราะมีผู้จัดการกองทุนดูแลให้ แต่เราก็ยังต้องมีความรู้พอที่จะเลือกกองทุนให้เป็นนะคะ
เลือกให้เป็น
ค่ะ คือต้องรู้ว่ากองทุนมีกี่ประเภท แต่ละประเภทเสี่ยงต่างกันยังไง เหมาะกับเป้าหมายเราไหม เหมาะกับความเสี่ยงที่เรายอมรับได้หรือเปล่า ไม่งั้นเลือกผิดกองก็เจ็บตัวได้เหมือนกันค่ะ
อืม เข้าใจแล้วครับ สรุปแล้วคือ แต่ละอย่างนี้ก็มีจุดเด่น จุดด้อย ข้อดี ข้อจำกัดต่างกันหมดเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ ทั้งความเสี่ยง ผลตอบแทน สภาพคล่อง เงินทุน หรือความรู้ที่ต้องใช้ ไม่มีตัวไหนดีที่สุดแบบครอบจักรวาล
แล้วแบบนี้เราควรจะเลือกยังไงดีล่ะครับ
นี่แหละค่ะคือประเด็นสำคัญ คือมันไม่มีคำตอบสำเร็จรูปนะคะ การเลือกต้องกลับมาดูที่ตัวเราเองเป็นหลักเลย
ดูที่ตัวเรา
ค่ะ ต้องถามตัวเองว่า เป้าหมายการเงินเราคืออะไร ต้องการใช้เงินในอีกกี่ปี เรายอมรับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหน แล้วเรามีเวลา มีความรู้ ความเข้าใจในสินทรัพย์แต่ละประเภทมากพอหรือยัง
ต้องตอบคำถามพวกนี้ให้ได้ก่อน
ใช่ค่ะ หัวใจสำคัญเลยคือ ต้องศึกษาข้อมูลให้เข้าใจจริง ๆ ก่อนลงทุน อย่าลงทุนตามกระแส หรือตามที่คนอื่นบอกอย่างเดียว และที่สำคัญไม่แพ้กันคือ การกระจายความเสี่ยง
คือไม่ควรทุ่มเงินทั้งหมดไปที่อย่างเดียว
ถูกต้องค่ะ ไม่ควรเอาไข่ทั้งหมดใส่ไว้ในตะกร้าใบเดียว การลงทุนในสินทรัพย์หลายๆประเภท ผสมผสานกัน จะช่วยลดความผันผวนโดยรวมของพอร์ตเราได้ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็นำไปสู่คำถามสำคัญที่เราต้องกลับไปคิดต่อละค่ะว่า เราจะสร้างสมดุลของปัจจัยทั้งหมดนี้ ทั้งเป้าหมาย ความเสี่ยง ระยะเวลา ความรู้ ให้มันลงตัวเหมาะกับสถานการณ์และตัวตนของเราเองได้ยังไง
ครับ โอ้โหวันนี้ได้เห็นภาพรวมความแตกต่างชัดเจนขึ้นเยอะมาก ๆ เลยครับ ทั้งหุ้นที่ให้ feel เป็นเจ้าของกิจการ เสี่ยงสูงหน่อย แต่ก็ซื้อง่ายขายคล่อง
ค่ะ
กองทุนรวมที่เด่นเรื่องกระจายความเสี่ยง มีมืออาชีพช่วยดู แต่ผลตอบแทนและความเสี่ยงก็มีหลายระดับ
ใช่ค่ะ
คริปโต สินทรัพย์ดิจิทัลที่ผันผวนสูงเสี่ยงสุด ๆ ไปเลย
ค่ะ อันนี้ต้องระวังพิเศษ
และสุดท้าย อสังหาริมทรัพย์ สินทรัพย์ที่จับต้องได้ แต่ก็ต้องใช้ทุนเยอะหน่อย แล้วก็อาจจะขายยากนิดนึง
ครบถ้วนเลยค่ะ
ครับ ก็หวังว่าข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ
ค่ะ ฟังแล้วคิดเห็นยังไง หรือใครมีเทคนิคการออมส่วนตัวแบบไหน ก็คอมเมนต์มาแชร์กันได้นะคะ
อย่าลืมติดตามตอนต่อไปกับคุยเรื่องตังค์หลังเลิกงานนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ